สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับพอดีวันนี้ออกมาซื้อ ของที่แมคโครนะครับ หลังวันหวยออกคนเยอะมากๆนะครับมาผิดวันครับผมวันนี้ กว่าจะซื้อเสร็จนะครับ โอ้โหบอกเลยว่า เหนื่อยมากๆนะครับวันนี้บอกเลย รถก็ติดนะครับนี่ในแมคโครนะครับผม ในแมคโครนะครับ ซื้อของครับผม ของขาดครับ เลยช่วงนี้ไม่ดีดครับผม โอเคนะครับ ก็เลยไปดีดที่โรงพยาบาลนะครับ <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ลุงจอร์ดก็ เอ่อไม่ได้ไปชมคลิป เพื่อนๆนะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปย้อนหลังก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวไปกดย้อนหลังให้แต่ละท่านแต่ละคนแต่ละ เอ่อคลิปนะครับผม ยาวๆไปเลยเนาะ ผัดกัน แต่ละท่านนะครับ ลุงจอร์ดก็ เกี่ยวกับสุขภาพเนาะจะหกสิบแล้วครับ ก็เลย สุขภาพนี่สำคัญมากๆนะครับที่บ้านก็วิบวับกันใหญ่นะครับช่วงนี้ ก็ไม่อยากออกไปไหนนะครับเพราะว่า อันตรายจริงๆนะครับ เพื่อนๆที่เคยเห็นหน้าก็ช่วงนี้ก็ติดกันเยอะ นะครับแต่เราก็จำเป็นเราก็อยู่ห่างๆนะครับ ใช้เวลากับ การซื้อของอย่างเร็วนะครับผมรีบ จับใส่จับใส่นะครับวันนี้ลุงก็ จับใส่นี่คือหมายความว่า จับของใส่นะครับผมอืม <laughs> คิดมากนะครับเดี๋ยวนี้ พูดอะไรนิดหน่อยก็ โอ้โหบอกความคิดของคนเรานี่มันเป็นความคิดที่สร้างสรรค์แล้วก็เร็วมากนะครับ <laughs> ลุงจอร์ดก็ ขำๆเนาะนะ คนเราถ้าไม่สนุกกับชีวิตก็ไม่ราบรื่นไม่ มีอะไรที่ดีไปกว่านี้เนาะ ต้องขำขันยิ้มวันละนิดนะครับจิตแจ่มใสทำใจให้ว่างนะครับผม ไปทำบุญเข้าวัด นะครับ โอเคนี่มาละออกจากแมคโครสาทรนะครับ มีอยู่ที่เดียวที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับผมแมคโครโลตัสที่สาทรนะครับ ก็พามาชมวิวด้วยนะครับผมวิวแถวสาทรนะครับรถค่อนข้างจะโล่งนะครับ ข้างนอกนะแต่ข้างในรถแมคโครนี่บอกเลย สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โห รถข้างนอกก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเนี่ยโล่งมากๆนะครับตอนนี้ ช่วงนี้ก็บอกเลยวิบวับนี่สุดยอดครับ คอนโดลุงจอร์ดนี่ไม่เว้นแต่ละวันนะครับ สุดยอดจริงๆครับ เตียงก็ไม่มีนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงชีวิตของเราก็ต้องสู้ต่อไปดิ้นรนกันไปนะครับผมระวังตัวเองนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองไว้ก่อน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้สุงสิงกับใครนะ ก็ อยู่กับ ครอบครัวนะครับ นี่ครับขากลับแล้วครับผม วิ่งย้อนมาทาง ถนนจันทร์นะครับตัดถนนจันทร์นะครับ เลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงนี่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็น รถติดมันจะเป็นชุมชนนะครับ ก็ไม่อยากเข้าอยากพามาถนนใหญ่นะครับ พามาถนนใหญ่นี่ครับ เป็นสาทรตรงไปก็ พระรามสามนะครับผมลุงจอร์จก็จะเข้าซอยทางลัด นี่ครับซอยทางลัดกำลังจะเข้าซอย นะครับ ข้างหน้าก็เป็นถนนพระรามสามเซ็นทรัลพระรามสามนะครับ จอร์จก็เข้าซอยนะครับ ชอบแบบว่าซอยมากๆนะครับผมชอบมากครับ ทางใหญ่ไม่ค่อยเข้าครับเข้าซอยอย่างเดียวนะครับ รถนี่โล่งมากแถวนี้แต่ก่อนนี่บอกเลยว่าแถวนี้เนี่ยติด มากๆครับติดจริงๆแต่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้นี่บอกเลยครับ ทุกท่านก็อยากอยู่บ้านเนาะ ไม่อยากจะไปไหนนะครับถ้าจำเป็นก็ไปนะครับแต่ลุงจอร์จก็ไปซื้อของกับ โรงพยาบาลตามหมอนัดนะครับผม รักษาสุขภาพครับไปหาหมอบ่อยๆก็หมอก็ตรวจนะครับ อย่างละเอียดนะครับ ก็โอเคนะครับ ส่วนร่างกายยาเนี่ยก็ได้มา เป็นถุงนึงนะครับผม <laughs> ได้ยามาเป็นถุงเลยบอกเลย กินเป็นเดือนนะครับผม เดือนหน้าก็นัดอีกแล้วนะครับไปรับยานะครับผม ไปทุกเดือนเดี๋ยวนี้ลุงจอร์จก็ขอโทษขอไปทุกทุกท่านนะครับผมที่ไม่ได้เข้าไปดูคลิปเนาะ เดี๋ยวลุงจอร์จก็จะรันให้แต่ละคนนะ วิ่งหลังบ้านให้นะครับเนาะยาวทีเดียวเลย ยันเช้าเลยเนาะแต่ละท่านเนาะยันเช้าจะได้ เหมาทีเดียวไปเลยนะครับ ข้างหน้านี้ก็แยกนางลิ้นจี่ นะครับผม เลี้ยวซ้ายก็จะออกไป ตลาดสวนภูนะครับเลี้ยวขวาก็จะไป พระรามสาม ไปได้เช่นกันนะครับ แต่ลุงจอร์จ ชอบซอยนะครับเข้าซอยนี่ตรงไปแยกนางลิ้นจี่นี่ตรงไป นะครับนี่เป็นตลาดซ้ายมือนี่ก็ตลาดนะครับผมแต่เงียบเหงามากๆนะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวลุงจอร์จก็จะแวะซื้อของนิดหน่อยที่ ใกล้ๆ ข้างเซเว่นนะครับผม เพราะว่า มีอยู่ร้านเดียวที่ ของตรงหน้าบ้านตอนนี้ยังเปิดอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะเปิดหรือไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูนะครับนี่เป็นทางเข้าบ้าน เป็นซอยหลังบ้านนะครับผมซ้ายมือนี่ก็เป็นโรงพยาบาล กรุณาพิทักษ์นะครับตอนนี้ก็กลายเป็นโรงพยาบาลผีสิงแล้วครับผม <laughs> เพราะว่าโรงพยาบาลก็ได้ยุบไปแล้วนะครับ ก่อนออกมาหลังบ้านก็เข้าโรงพยาบาลกรุณาพิทักษ์นะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับกรุณาครับผม พิทักษ์ก็ไม่มีแล้วหมดนะครับ <laughs> โอเคครับผมนี่ก็ ใกล้ถึงบ้านแล้วครับ ช่วงนี้ก็ สุดยอดครับในซอยนี่ก็เซเว่นก็เปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่อยู่ด้านขวามือนะครับผมเซเว่นเปิดใหม่ ใหญ่โตกว่าที่หน้าบ้านนะครับผม เนี่ยครับขวามือเนี่ย นี่ครับเป็นเซเว่นนะครับผมเนี่ยขวามือนะครับ โอเค ก็ ขวาก็มีซ้ายก็มีเนาะเซเว่น เป็นของเจ้าสัวนะครับสามารถเปิดได้ ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่า อยากจะให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีมากตรง นี้ก็ทหารคุมนะครับผมเป็นแคมป์ของคนงานนะครับ นำ ผู้ป่วยออกไปหมดแล้วนะครับผม นะครับ นี่ครับเป็นซอย จะซอยเล็กนิดหน่อยนะครับแต่เป็นซอยทางลัด ทางลัดเข้า หลังคอนโดนะครับ นี่ครับ เจอนักเลงก็ต้องจอดนะครับผมเพราะว่าต้องให้นักเลงไปก่อนนะครับ ลงจอด อายุมากแล้วก็ <coughs> ไม่อยาก <coughs> ยุ่งกับท่านใดนะครับผม กลัวนะครับมองตาเดี๋ยวนี้มองตาก็ไม่ได้มองหน้าก็ไม่ได้ครับผม วัยรุ่นสมัยนี้นะครับนี่ซ้ายมือก็ติดโควิดกันไปนะครับ แม่ค้าขายผัก เนี่ยครับ ก็ มีเจ้าใหม่มานะครับ ติดไปสองรายแล้วในซอยนี้นะครับตลาดก็ไม่ได้มานานแล้วครับตลาดหลังบ้านก็เป็นตลาดไม่ใหญ่นะครับ ตลาดแบบบ้านๆนี่ครับทางเข้าขวามือคอนโดแต่ว่าเราจะไปซื้อของนะครับนี่ทางเข้า ใต้ทางด่วนนะครับ นี่ครับ ถนนเส้นพระรามสามนะครับผม กำลังซ่อมสะพานลอย นะครับซ่อมสะพานเพื่อที่จะวิ่งไป อโศกนะครับเป็นอโศกไปท่าเรือตลาดคลองเตย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา อ่า นี่ครับมีร้านขายของข้างอยู่เซเว่นหน้าบ้านนะครับ ก็เดินมาก็ใกล้ๆนะครับแต่วันนี้วันนี้ไปแมคโครนะครับ นี่ครับ หน้าบ้านเอา สงสัย ปิดครับผม โอ้โห บอกเลยครับ ปิดครับ นี่ เอาแล้ว มีงานแล้วครับผม โอ้ยมีงานเข้าแล้วจะซื้อยังไงเนาะทีนี้โอ้โห อ่ามีอยู่ร้านเดียวด้วยนะครับ ร้านอื่นก็ไม่อยากไปนะครับเพราะว่า ผู้คนเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็เลย มีอยู่ร้านเดียวที่ไปนะครับ ก็มาจำเป็นก็จะมาแต่ร้านนี้นะครับ ร้านนี้ก็รู้จักกันนะครับผม ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะถึงปิดทุกทีก็ไม่ปิดเลยนะครับทุกทีไม่เคยปิดนะครับร้านนี้ นะครับ ทางคอนโดก็จะมาซื้อตรงนี้ประจำนะครับผมร้านนี้ นะครับ โอ้โห เอาไงดีเนาะอืม นั่งคิดก่อนคิดไม่ออกช่วงนี้ คิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับผมช่วงนี้ตื้อไปหมดนะครับ ไปไหนก็ไม่อยากจะไปตอนนี้ ไป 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 เข้าบ้านดีกว่าละ อืม ไม่รู้จะซื้อที่ไหนแล้วเนาะเข้าบ้าน ว่างวันหลังค่อยมาใหม่นะครับนี่ก็สร้างถนนนะครับนู่นก็ทางด่วนไปแจ้งวัฒนะนะครับ ข้างบนนี่ก็ไปท่าเรือไปบางนานะครับผม ติดทางด่วนนะครับ ไม่รู้เขาจะแจกรถวันไหนนะครับติดทางด่วนเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็เนี่ยในซอยนี้ก็ เสียชีวิตกันเยอะแยะนะครับในซอยนี้นะครับ เนี่ย มันเป็นซอยเล็กๆแล้วก็ชอบ ฝั่งโน้นก็มอไซค์นะครับวันก่อนก็ตรงนี้เลยข้างหน้าทางเข้า นะครับ ไป <coughs> นี่ครับหงายเงือบเลยครับผมกล้องโอ้โห เป็นไงครับ โอ้โหหลุมอุกกาบาตครับผม มากล้องหงายเงือบเลยเนี่ยฮะ ถ่ายท้องฟ้าให้ดูแป๊บหนึ่ง <laughs> อ่า อันนี้เป็นทางลัดเหมือนกันนะครับมันก็วนได้กันหมดนะครับในซอยนี้วนเข้าในบ้านนะครับวนเข้าคอนโด มีทางออกอยู่หลายทางนะครับผม ก็ วนเข้าบ้านดีกว่าเนาะเพราะว่า หลายนาทีละ นานละเนาะพามาทัวร์ครับผมมามาทัวร์ นะครับ พามาทัวร์เอ่อแมคโครเอ่อ ดูสถานการณ์นะครับผมช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่า นี่ครับทางเข้าเมื่อกี้นะครับ <coughs> ทางเข้าเมื่อกี้นะทางแคบๆหน่อยนะครับ เราเรียกว่าทาง นักเลงนะครับผม รถนี่จอดกันอยู่ข้างๆนะจริงๆจอดไม่ได้นะครับจอดกันเต็มนะครับผม ก็อย่างว่านะ นะครับ ซื้อบ้านต้องซื้อที่จอดรถด้วยนะครับเหมือนญี่ปุ่นนะจะได้มีระเบียบเนาะอันนี้จอดกัน อ่าอยากจอดก็จอดนะครับ เนี่ย เป็นตลาดย่อยๆนะครับผมนี่ก็ที่ติดโควิดก็อยู่ข้างหน้านั่นนะครับผมได้ไปแล้วนะครับ ร้านผักสองร้านเลยนะครับ นี่ทางเข้ากลับมาที่เดิมนะครับ เข้าคอนโดดีกว่า กลับบ้านนะพักผ่อนดีกว่า ไม่ไหวครับช่วงนี้ ที่บ้านก็คอนโดก็โอ้โหฝนตกทีก็น้ำท่วมครับผมนี่ทางเข้าข้างหน้านี่คือเป็นท่อนะครับแต่มันตัน นะครับ ผู้บริหารก็สมองก็อยู่ข้างล่างนะครับผม ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ โอ้โห นี่ครับทางโอ้โหทางเข้านี่ก็ ไม่เคยจะพัฒนานะครับผมเป็นหลุมอุกกาบาตนะครับ บอกเลยทางเข้าในคอนโดอยู่ข้างหน้าครับสูงสูงสิบสองชั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ติดกันทุกชั้นแล้วครับผม แถมข้างล่างก็เป็นออฟฟิศอีก บอกเลยว่า ผู้ดูแลนี่ มีแต่ผลประโยชน์นะครับผม ไม่กล้าแจ้งนะครับโอเค วันนี้ก็ลุงจอร์จก็มาแค่นี้ครับ เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ